เทศบาลนครแม่สอดรับมอบสิ่งของบริจาคสมทบช่วยโรงพยาบาลสนามเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่บริเวณเต็นท์รับบริจาคข้าวของเครื่องใช้หน้าโรงพยาบาลสนามเยื้องสนามกีฬา 5 อำเภอชายแดน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายกันกันนินนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีพร้อมเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดร่วมให้การต้อนรับนายศิลปชัยธัญการกรกุลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สอดและนายสมอดิศัยสกุลผู้จัดการธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาพระธาตุผาแดงพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เดินทางมามอบอาหารเครื่องดื่มอุปกรณ์ทางการแพทย์จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สอดและสาขาพระธาตุผาแดงเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันการแพร่ระบาดและช่วยเหลือผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับโรงพยาบาลสนามของทางเทศบาลนครแม่สอดด้วย